สวัสดีครับ ก็วันนี้มาดูวิธีใช้ mt4 ตอนที่สองครับ ถ้าใครยังไม่ดูตอนแรกก็ หาดูได้นะครับ mt4 วิธีใช้ mt4 ตอนที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มาทบทวนกันเล็กน้อยแล้วกันครับ วิธีการซื้อขายก็คือ เอ่อเราเข้าไปที่หน้ากราฟของแต่ ของแต่ละคู่เงินที่เราต้องการเทรดนะครับ นี่นะครับ สมมุติ มันดูอยู่ตรง symbol ตรงนี้เราก็มาดู คู่ ยู ดี ซี เอฟ เราถ้าอยากดูคู่นี้เราก็ ก็ นี่นะครับ chart window นี่ครับมันจะกลายเป็น ยู ดี ซี เอฟ อยู่แถวนี้แหละครับ นี่ ครับ วิธีการเลือกแท่งเทียนก็ดูจากคราวที่แล้วนะครับ ขนาด กราฟที่ดูที่ทุกสี่ชั่วโมง ในแต่แท่งเทียนคือภายในสี่ชั่วโมง ถ้าเป็นตรงนี้หนึ่ง คือในแต่ละแท่งเทียนจะเป็นทุกหนึ่งชั่วโมงครับผมใช้ เอส สี่ นะครับทุกสี่ชั่วโมง วิธีการซื้อขายก็ง่ายๆอยู่เมื่อเราอยู่ที่กราฟคู่เงินที่เราจะเทรดก็คลิกขวาแล้วก็ trading แล้วก็ new order ถ้าเราตรงนี้ in นี่นะครับ volume เราจะเทรดเท่าไหร่ก็ได้ นี่เป็น หนึ่งล็อต ศูนย์จุดสามล็อตหนึ่งล็อตแล้วแต่ นะครับ แล้วก็ เลือก sell หรือ buy นะครับ สมมติตอนนี้เรา instant เรากด sell buy มันก็ขึ้นมานะครับนี่นะครับ เป็น sell อยู่ที่เมาส์นะครับ sell profit กำไร ถ้าเรา วิธีที่จะสอนเพิ่มเติมก็คือเมื่อเราซื้อขายเสร็จแล้ว เราจะ ตั้ง take profit ที่ตรงไหน ถ้าสมมติตรงนี้เราซื้อ sell เรา take profit ก็ไปหมายถึงว่ากราฟต้องลงไปข้างล่าง แล้วเราก็ take เราไปที่ ปุ่มเขียวๆนะครับ ไปไปเส้นไปที่เส้นนะครับ เส้นเขียวที่ว่าที่เราซื้อมามันจะขึ้นเส้น แล้วก็เอาเมาส์ไปจิ้ม แล้วก็คลิกเมาส์ค้างนะครับ ดึงลงมา นี่ก็คือเราจะ take profit ปุ๊บ มันก็จะขึ้น แล้วกด modify ปุ๊บ นี่นะครับ เส้นตรงนี้ เส้นตรงนี้ก็จะ เป็นถ้า sell ก็คือลงมาข้างล่างเนี่ยนะครับ take profit ที่ กำไรที่แปดร้อยบาท นี่ค่าเงินของผมตั้งเป็นบาทนะครับแปดร้อยบาท หรือว่าเจ็ดเก้าสอง pip ก็คือ เจ็ดสิบเก้าจุดสอง pip นะครับ ถ้าเราถ้าเราคลิกไปข้างบนแล้วครับ ในเมื่อคำสั่ง sell ปุ๊บ อันนี้จะกลายเป็น ตั้ง stop loss นะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมา เนี่ยตั้ง stop loss เพราะถ้าเราใช้คำสั่ง sell ขึ้นข้างบนแปลว่าเราไปตั้งไว้เป็น stop loss ขึ้นข้างล่าง ลงมาข้างล่างก็คือเป็น take profit โอเคนะครับ ผมปิดออเดอร์นี้ไปก่อน โอเคครับปิดนี่นะครับ วิธีการปิดออเดอร์ก็ง่ายๆ กดปิดไปเลย ถ้าเราเราเราจะไม่รอ take profit นะครับคำสั่งอีกครั้งเมื่อกี้ เมื่อกี้เป็นคำสั่ง sell นะครับ คราวนี้เป็นคำสั่ง buy ดูบ้าง ครับ กราฟขึ้นมาแล้ว คราวนี้พอ buy จะได้กำไรก็ต่อเมื่อกราฟมันวิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นแปลว่าเราจะตั้งจะตั้ง take profit แล้วก็ลากขึ้นไปข้างบน แล้วก็ปล่อย มันก็ modify แล้วกด modify นะครับรอแป๊บครับ นี่ก็คือเส้นสีแดงก็คือมันจะมีตัวตัวโค้ดบอกว่า order ไหน order ไหนนะครับ นี่ก็คือ take profit นี่ครับ take profit ที่มันจะขึ้นมาเราเมาส์เอาเมาส์ไปชี้ตรงเส้นมันก็จะขึ้น take profit ที่กำไร หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ที่ pip หนึ่งสองหนึ่งห้า ก็คือ หนึ่งสองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า pip ถ้าดึงลงมาข้างล่างสำหรับคำสั่ง buy ก็เป็น stop loss นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือ นี่คือการตั้งค่า stop loss หรือว่า take profit หรือเราจะหรือเราจะเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเลขด้วยตัวเองก็ได้ก็คือคลิกขวามาตรง order ด้านล่างนี้นะครับ คลิกขวา แล้วก็ modify order นี่นะครับแล้วก็กด stop loss take profit แล้วแต่ว่าง่ายสุดคือจับเส้นล่างนี้ดีกว่าดูจากกราฟด้วยไม่ต้องมานั่งพิมพ์ตัวเลขนะครับ ถ้าจะปิด order ก็กดกดปิดเลยก็ได้ปุ๊บก็ close order ครับอ่าอย่างเช่นกรณีนี้อ่าการปิดออเดอร์ครึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ new order เดี๋ยวผมลองให้ดูสักอ่าหนึ่งหนึ่งล็อตเลยแล้วกันหนึ่งล็อตเต็มคำสั่ง buy นี่นะครับปุ๊บเราคิดว่า สมมติว่า สมมติว่ากราฟมันวิ่งขึ้นมา เราได้กำไรสักระยะหนึ่งแล้ว แต่คราวนี้เราเราคิดว่าเราเราคิดว่าเนี่ย เราคิดว่าอยากจะ take profit ไปบ้างเราก็กดลองกดปิดครับปุ๊บมันจะขึ้นให้เราเลือก คราวนี้เราก็เราเลือกปิดผมสักครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ เป็น ศูนย์จุดห้า เมื่อกี้หนึ่งร้อยโอเคโคแล้วก็กด close buy เมื่อกี้นี่ดูดีๆนะครับ นี่คือไซส์หนึ่งล็อตเราแค่ครึ่งหนึ่งปุ๊บ กดเนี่ยกดตรงเหลือ เราตั้งตรงนี้ครับออเดอร์เราก็เหลือ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดห้าล็อตนี่คืออย่างง่ายๆนะครับ นี่วิธีใช้ตั้ง take profit stop loss เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมารู้มาเรียนรู้กันครับว่า buy stop buy limit sell limit แล้วก็ sell stop เป็นยังไงในเวอร์ชันต่อไปนะครับ